บางครั้งเราไม่ได้เจ็บเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ แต่เราเจ็บเพราะเราพยายามควบคุมทุกอย่างให้มันเป็นดั่งใจค่ะ พยายามควบคุมสิ่งภายนอก แต่สิ่งเดียวที่เราลืมไป คือควบคุมความสงบสุขในใจตัวเอง ถ้าวันนี้พวกคุณกำลังเหนื่อยอยู่นะคะเชออยากจะชวนทุกคนมาเปิดใจยอมรับต่อจักรวาล และดูว่าความสงบจะเกิดขึ้นทันที แค่เพียงเราวางใจในสิ่งที่ปรากฏขึ้น มันไม่ใช่การยอมแพ้นะคะทุกคน แต่แท้จริงแล้วมันคือการวางอัตตาค่ะ ปล่อยวางอีโก้และเงื่อนไขชีวิตของตัวเองออกไป เพื่อเปิดทางให้จักรวาลได้นำพาสิ่งที่เราคู่ควรเข้ามาในชีวิตคำว่าศิโรราบไม่ใช่การยอมแพ้ มันคือการยอมรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงของชีวิตเราเลยค่ะ ลองนึกดูนะ ความโกรธที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ที่มันไม่เป็นดั่งใจ มันจะสอนให้เรารู้ว่าเรามีสิทธิ์เลือกสิ่งที่คู่ควรเข้ามาในชีวิตค่ะ ส่วนความเศร้ามันจะสอนให้เรารู้จักความรัก คือพลังงานที่ล้ำค่าค่ะ การรักตัวเองมันจะช่วยขับเคลื่อนพาเราไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจนะคะ ส่วนความกลัวจะสอนให้เรารู้ว่า เราพัฒนาตัวเองให้เติบโตขึ้นได้เสมอค่ะ และความผิดพลาด ความเจ็บปวดสอนให้เรารู้ว่าการให้อภัยเป็นบารมีที่สูงสุดที่เราสามารถให้กับทุกๆคนรวมทั้งตัวเองด้วย ถ้าคุณไม่มั่นใจในตัวเอง เราควรกลับมาดูคุณค่าของตัวเองนะคะ อย่าพยายามที่จะไปพิสูจน์ตัวเอง ให้คนอื่นเขายอมรับ และเมื่อถึงจุดหนึ่งของชีวิต เราจะเข้าใจว่าแทนที่จะต้านฝืน เราควรยอมรับหรือศิโรราบต่อทุกบทเรียนที่ปรากฏขึ้นมาในชีวิตของเราค่ะ ทุกๆอารมณ์ที่เกิดขึ้นมันคือพลังงาน การมีสติรู้ทันอารมณ์ตัวเอง ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทำร้ายเราเลยนะคะ แต่มันมาเตือนให้เรากลับมาพิจารณาและแก้ไขการกระทำของตัวเองค่ะ มันจะมาช่วยขับเคลื่อนให้เราเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น ดังนั้นคำว่าศิโรราบต่อจักรวาลไม่ได้ทำให้เราตัวเล็กลง แต่มันจะทำให้เรากลับมาเชื่อมกับ พลังงานที่ยิ่งใหญ่ภายในตัวเองค่ะ ในวันที่คุณเหนื่อยที่สุด แทนที่จะถามว่าทำไมชีวิตถึงไม่เป็นอย่างที่ฉันต้องการ แต่ควรกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่า จักรวาลเขาอยากให้เราเรียนรู้อะไรจากสถานการณ์ตอนนี้ แล้วปล่อยให้ชีวิตลิขิตไปตามสนามพลังงาน อย่าฝืนหรือต่อต้าน เราจะไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจแน่นอน เมื่อคุณพบว่าเบื้องหลังของทุกๆการศิโรราบ มันคืออิสรภาพที่ปราศจากอัตตาอย่างแท้จริงค่ะ เพราะการศิโรราบเป็นการยอมรับต่อความรักที่ยิ่งใหญ่ในจักรวาลนี้ค่ะ